เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะ อยู่กันอีกครั้งหนึงกับเกม Bloons Td ภาค หก ครับผม จากคราวก่อนที่เราได้ทำการลุยด่านนี้โดยใช้ การประสานการต่อสู้กันแบบลงตัวมากๆอ่ะ ผม happy กับการเล่นด่านนี้สุดๆเลย มี Heli Pilot ในการ slow มี Super Monkey ในการโจมตีหลัก มี hero ที่เจ๋ง มี sniper ให้เงิน ทุกอย่างที่เลือกไปเล่นเนี่ยมันสมบูรณ์สุดๆ ผม happy กับตัวเองในด่านนี้มาก แต่วันนี้นะครับได้เวลามาลุยกับ Advanced Challenge กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันนะนะ ชื่อว่า Help Dabloon Dabloon Find This โอ้ กดค่อนข้างเยอะนะ ให้ตัวเล่นแค่หนึ่งตัว เราเล่นได้แค่ตัวเดียวด้วย ขายได้ไหมอะ ขายได้ โอ้ ขายไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร Bloon Speed แปดสิบเปอร์เซ็นต์ MOAB Speed ห้าร้อย แต่ให้เล่นด่าน เจ็ดสิบหก มันไม่มีปัญหาเรื่อง speed อยู่แล้วไหมเพราะว่าไอ้ MOAB อะเพราะว่า MOAB มันไม่โผล่มาในด่านนี้ ด่าน เจ็ดสิบหก เป็นด่านเซรามิกล้วน เอาอย่างเงี้ย ability cooldown rate แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ MOAB ช่างมัน แต่พลังชีวิตเซรามิกสูงถึง เก้าร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอมันเป็น ability แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ hero ใช้ได้ไม่จำกัด แล้วก็ให้ตัวมาประมาณนี้อ๋อ ต้องเลือกตัวที่กดความสามารถได้ ซึ่งเท่าที่ผมดูนะ อ่า สังเกตง่ายๆ ตัวที่กดความสามารถได้จะอยู่สายกลาง tier สี่ tier ห้าขึ้นไป tier สี่ขึ้นไปจะกดความสามารถได้ ซึ่งตัวที่ผมดูอยู่เนี่ยมันไม่มี ศัตรูทุกตัวเป็นพลังตัวหมด นี่ก็เป็นข้อน่ากลัวนะ เพราะฉะนั้นนะตัวที่จะต้องใช้ความสามารถคือ hero ครับ hero จะเป็นตัวใช้ความสามารถในด่านนี้ ผมลองเกวนโดลินก่อนไหม ลองดู เพราะว่าความสามารถของเกวนโดลินอ่ะ มันค่อนข้างดี มันใช้ในการทำลาย map ได้ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะแบบ มากพอหรือเปล่า ผมว่าด่านนี้ไม่ต้องมองอย่างอื่น มองแค่ hero ครับ hero ตัวไหนเท่านั้นเอง ลองเกวนโดลินก่อน up level ให้ถึงสิบ มันได้ถึงขนาดนี้ด้วย และ cooldown rate มันแค่นิดเดียว ผมว่าเกวนโดลินน่าจะชนะอยู่ เนี่ยเผา map อย่างเงี้ย เผาอีกก็ได้อะ เฮ้ย มันไม่พังครับ มันอึดพอ กระเทาะไม่ได้แม้กระทั่ง แม้กระทั่งเกราะของมัน ผมว่ามันอยู่ที่ไฟจุดเผาที่พื้นอะ อีกทีหนึ่ง พอเราจุดไฟได้แบบว่าเยอะมาก มา เผามัน บ้าน่ะ มันไม่เจ็บ เฮ้ย มันมันพัง มันพัง มันพัง มันพังแต่มันเร็วไม่พอ ไม่เป็นไร นายอาจจะไม่ใช่คำตอบ แต่ในใจผมตั้งแต่แรกที่เห็นด่านนี้นะ แล้วพอให้เล่น hero ได้ตามใจชอบ ผมอยากลอง hero ตัวหนึ่ง ผมอยากเจ้า อยากลองเจ้า อยู่ไหนนะ นี่ ผมอยากลองทราย ทรายมันมีความสามารถในการหยุดบลูนทั้ง map แล้วก็ทำลายแต่ผมไม่รู้ว่าเขามองเห็นพรางตัวหรือเปล่าถ้ากด skill น่าลอง น่าลุ้น น่าสน ถ้าเป็นนายล่ะ <gasps> ไม่พอ เอาไม่พออ่ะ นายทำได้แค่ stun นะเพื่อนถ้าอย่างเงี้ย <coughs> มันถ้าอัพได้อีกนิดนึงอ่ะได้ หึมันพังเหรอ มันพัง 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 hero มันจับได้ ทำลายไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็พัง กดไปเรื่อยๆครับ เรายื้อมันไปเรื่อยๆ แล้วมันจะพังแล้วมันก็ค่อยๆโดน hero เราทำลายทีละนิดครับ โอเค ใช่แฮะ ไง เจอ cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์เข้าไป ขยับไม่ได้ครับผม ผมรอแค่เวลาละ เพราะว่า hero ตัวนี้ถ้ามันจับใครได้เนี่ย คนนั้นตายแน่นอน เพียงแค่ต้องรอ ถ้าเจ้าตัวที่มันจับไม่ตาย มันจะไม่ตีเพิ่ม มันก็จะมองอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ แต่นะพอมันค่อยๆพังอ่ะ มันก็ค่อยๆจับเพิ่มได้ไง เห็นนะ น่ารัก น่ารัก เราก็ slow มันตลอดกาลนี่แหละ ไม่ต้องไปไหน อยู่กับเรา ถ้า slow ของมันเนี่ย ตีพังตัวก็เป็นนะ ชนะแล้วครับ เอาจริงๆเล่นแค่นี้นี่อาจจะไปด่านร้อยได้ยังได้เลย ลองปะ ลองได้นะ ผมไม่ติดนะ พอเราเจอคำตอบแล้ว เพราะว่าถ้าบลูนอ่ะ มันไม่มีตัวไหนที่เร็วพอที่จะหนีการจับของตัวนี้ได้หรอก แล้วดูการจับของมันวงมันแบบกว้างขนาดนี้ครับ เดี๋ยวปัดเล่นไปด่านร้อยเลยนี่ แต่ใช้เวลานานมากเลยนะ กว่ามันจะฆ่าได้ทีละนิดทีละหน่อย แต่มันจะเจ๋งกว่านี้ครับ ถ้าเรามี ulti level สาม จะโหดกว่านี้เยอะเลย เฮ้ยเลเวลสองคือ ultimate ของเขาเนี่ยแหละต้องเลเวลสิบอะถึงจะทำได้ จริง เราเจอคำตอบแล้ว แต่ผมเชื่อด้วยว่าไปได้ไกลมากด้วยถ้าจะเล่น ถ้าอยากจะเล่นจริงๆอะนะทำได้ ปิ้วมันจับทุกตัวแล้ว ผมกด skill เล่นๆนะตอนนี้ จับหมดแล้ว ชนะแล้ว ไม่มีทาง สันสันสันแล้วก็บึ้มครับผม เย่ ชนะได้แบบง่ายดายเลย ขอโอ้ยได้ tier สามได้รางวัลเป็น tier สามถือว่า สูงกว่าที่คิดมาก แต่ขอไปต่อดีกว่า ไป ไปแน่นอน เฮ้ยแย่แล้วมันหยุดมันไม่ได้ โอเคหยุดได้ โอ้ยก็ตกใจอยู่ ไม่นะ โอ้โห มันไปจับอะไร มันไปจับอะไรตัวมันอะ ผมนึกว่าจะไปได้มากกว่านี้ซะอีก เอางี้ เอางี้ มีตัวอื่นอีกไหม มี hero ตัวอื่นอีกหรือเปล่า อืม ถ้าอโดราตีพังตัวไม่เป็น ต้องเลือก ต้องเลือก hero ที่ตีพังตัวเป็น แล้วก็ใช้ความสามารถได้แบบว่าเก่งๆ นาเนียเหรอ นาเนีย ถ้าลองใช้นาเนียดูก็ ลองได้นะ ลองได้นะ โอเค ผมลอง ไม่ ไม่ใช่แค่นาเนียนะ หนาม แต่ว่าหนามที่พื้นผมว่าน่าจะสร้างปัญหามากกว่า แต่มันการ regrow มัน ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้สูงมาก ลองดู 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 <coughs> แต่นาเนียมันก็มี cooldown ประมาณหนึ่งเหมือนกันอะ มันก็ ไม่น่าจะกดสแปมได้แบบว่าเต็มที่ขนาดนั้นนะ ลองดู โอ้โห เละ บอกเลยว่าเละ แหวก ถ่ายไม่ได้ด้วย อืม แต่จริงๆ ถ้าวางตำแหน่งดีๆอะได้ ขอลองไหม ผมว่าอาจจะได้ เริ่มมาวางข้างบนก่อน ย้ายจุด yes ได้ เห็นไหม เจ้านี่ก็ได้ครับ มันอยู่ที่ตำแหน่งคือ พอเวลาผมเริ่มแบบจับมันปุ๊บ ผมรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีบางจุดที่มันแบบ มันได้อะ เออ แล้วมันก็ได้จริงๆ โอเค นายอาจจะไปต่อได้มากกว่าก็ได้นะ แต่โมแอปมันเร็วนี่เนาะ โห มันเก็บไม่ทัน คือมันเอาไว้ใช้กับด่านนั้นได้เท่านั้นนะ มีตัวอื่นอีกหรือเปล่าที่ทำได้ ได้สองตัวแล้ว ซาด้า ลองดู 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 ซาด้าก็เก่ง ตีพังตัวเป็นแล้วเราใช้อันติมันเนี่ย เรากวาดมันด้วยอันติอย่างเดียวอ่ะ ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ ลองดู เยี่ยม เล็งมา ใช้ท่านี้ ที่ผมเล็ง มันไม่เจ็บครับ คือผมใช้ท่านี้แล้วมันไม่ตายกันไง มันไม่ตายไง เซรามิกมันอึดเกินไปไง ถ้าจะเอาดาบปักอย่างเดียว ถ้าเอาดาบปักอย่างเดียวรัวๆ เพราะว่าผมเผลอกดไปตอนแรกใช่ไหมล่ะ อ่า ตีเป็นเฟิร์สนี่แหละ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะอ่อนแอทุกตัว หมดพลังแล้ว โอ้โห ไม่ทัน กดไม่ได้ เปลี่ยนตัว ไม่ผ่าน ซาวด้าแอนติมันพอแล้วไม่ต้องเรียกแล้ว ซาวด้า มันช้าไปนิดนึง ตอนนี้เราได้สอง hero ที่ผ่านได้ นั่นก็คือเจ้า โอบินกับ โอบินกับ ชื่ออะไรนะ อยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่นี่ ทรายใช่ไหมล่ะ เจ้านี้ไม่น่าผ่าน เจ้านี้ก็ไม่น่าใช่ มันนี่ตีไม่เป็น อันนี้ผมว่าไม่พอที่จะกระเทาะ ไม่พอ อันนี้ไม่มีน้ำให้เล่น hero ตัวนี้ก็ไม่ไหว มัน มันบีบได้แค่แบบเรือบินนะ ลองควินซี่สุดท้ายแล้วกัน เพราะว่าธนูฝนน่ะ มันก็ถ้ากดได้รัวๆ มันก็น่าลุ้น ถ้ากดได้รัวๆ มันน่าลุ้น รัวจริง รัวจริง โหง่ายที่สุดเลยมั้งเนี่ย ฮะ ง่ายสุดเลยไหม ง่ายสุดเลย อันนี้จัดเดี่ยวให้ เอ้ยเอ้ย เหลือตัวเดียว ไม่ต้องทำได้สิ มันอยู่ที่ตำแหน่งด้วยอะ อย่า มันชอบหลุดเหลือตัวนึงอะ ถ้าเหลือตัวนึงอะมันไม่คุ้มที่จะกด skill เอ้ยยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ฉันไม่ยอมนายหรอกนะ มันอยู่ข้างล่างหน่อย เออ ให้มันช่วยยิงตอนมันจะหนี โดนเข้าไปก่อน โดนเข้าไปอีก โอเค สามตัว ควินซี่ อ่า ไฟ แล้วก็ อะไรนะ โอบิน ได้ทั้งหมดเลย เยี่ยม ก็คือว่าเราสามารถใช้ hero ตัวแรกสุดของเกมนี้เล่นชนะด่านนี้ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่า เอ้ย ผมไม่มี hero อย่างทรายครับผม ไม่เป็นไร มันมีวิธีชนะหลากหลายซะเหลือเกิน สบายๆครับผม ใช้ได้เลยทีเดียวเชียว โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ย ผมอันซ่านี่คงจะต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ กราบสวัสดีครับผม